สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
เอ้า ยังไงเนาะผู้บ่าวก็ได้ออกงานเนาะบ้านเนาะ
โอ้มื้อนี้เซียนส่องเล่าติดประชุม
โอ้ยอ้าว นี่คือตัวแทน
เป็นตัวแทนมื้อนี้พ่อเป็นตัวแทนยืมซ่องเขาออกนี่เดียวนี่
ขอเป็นตัวแทนสิได้บ่ บ่
ถือยึดซ่องไปแล้วไอ้ได้ยืมซ่องเขาออกนี่เดียวนี่
บ่ แต่แหน่ไปดูหลายบริษัทตัว
ครับผม
แต่น้องไปดูหลายเขายึดเลย
ครับพ่อ
ยึดอำนาจทันทีเลยป้าตรวจ
โอ้คักเรื่องยึดอำนาจนี่ ผู้ใดได้ยินจะมีอีกจักเทียได้เมีย
เอาสีมากับบอกล้ามาเด้ เออเอาสีมากับบอกล้ามาเด้เขาคุ้มเก้าอี้ไว้ล่ะ
ครับแม่นพ่อ
เอาคือเก่าคนนั้นได้ก็ได้
ครับพ่อ
มือนี้มีลาวบ่
แม่นพ่อมื้อนี้มีลาวเทิงน้อยดิเทิงลาวเทิงน้อย
ลาวพัฒนา
ครับผม
ลาวพัฒนาวันนี้ เด่นวิ่งรูด เจ็ดกับแปด
เด่นวิ่งลูดเจ็ดกับแปด
ครับผม อ้าวจับคู่
จับคู่พ่อจับคู่
เจ็ด สามเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่
แปดสามแปดสี่
แปดสามแปดสี่
สามตัว
เลขสามตัวพ่อ
สามตัว สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
สี่สามแปด
สี่สามแปด
เออเอาสองคู่
มื้อนี้มีสองคู่แม่นบ่พ่อ
เอาสองคู่เท่านั้นอย่าเอาหลายเถอะ เบิดเงินหลาย
ครับ
แต่มันถือไข่อยู่
<laughs>
อ้าวทีนี้กันไว้แน่จักสอง
อ้าวกันพ่อกัน
เก้าสามกับเก้าสี่
กันเก้าสามและเก้าสี่
เออทีนี้ก็ไปที่เก้าเสียน
ต่อไปเป็นเลขเก้าเสียน
เก้าเสียน เก้าเสียนระวังไงเนี่ยมันมาน้อยดีเสียเลย
แม่นบ่พ่อ
บอกบอก เอฟ ซี เนี่ยมันมาน้อยดีเสียมาทีละสองคู่สามคู่เลย แต่ว่าพูดเบิ่มกันคู่อยู่หรอว่า
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เพิ่นจับทางพ่อได้แล้วดิ
อืม ใครอยู่ดอกคนเก่งอยู่
ครับ
โอเคอยู่ เก้าเสียนมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
แปดหกแปดเจ็ดแปดแปด
แปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดแปด
นั่นแหละมันเคยออกอยู่หม่องไหนมันจำได้กี่ดอก บ่นี้เก่าบ่นี้เก่าดอก
ครับพ่อ
ห่างกับห่างเต้นก็เต้นไปคู่เดียวบ่ได้นี่บ่ยากเพราะ เอฟ ซี มันเก่งอยู่
ครับ
พอแล้วคนมันก็เก่าเสียนี่แหละไปเล่นน้อย มันก็เข้าอยู่ดอกเข้าทุกงวดนั่นแหละ
เขาอยู่พ่อเขาอยู่
งวดว่าโอ้เอออย่างบ่เข้ามันก็เข้าคู่หนึ่งสองคู่มันก็เข้าอยู่นะ
แม่นอยู่ดอกเห็น เอฟ ซี เพิ่นทักมาอยู่ไอ้คันมือใดออกเลขพ่อซ่านี่เพิ่นทักมาไอ้เลขพ่อสุระได้ไปเลขพ่อสุระได้ไปว่าซั่น
ส่วนมากเขาสิเล่นน้อยเขาสิเล่นน้อยลาวนะเขาบ่สนใจตัวใดดอกแต่มันก็เขาก็จะสนใจอยู่การเคยบอกแล้วว่าคันได้น้อยก็คือคือบ่ต้องเล่นลาวไง
อืม ครับผม
เออได้แล้วจะเล่นต่อ
โอ้ได้แล้วคือหยุดเลยแม่นบ่พ่อ
แหมเคยคุยกับเซียนตองคุยเว้าง่วงง่วงมวนกันว่าถ้าหยุดถ้าได้เงินแล้วให้เศร้าได้เงินซื้อประตูให้เศร้า
อืม
อย่าไปเล่นต่อถ้าไปเล่นต่อนั่นถ้ามันบ่เข้าเข้าก็ซุ่มที่เฮาได้มาแล้วนี่มันก็ดึงคืนก็จะบ่
โอ้
เพราะว่าการเฮาสิเล่นอิหยังกะยาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่หยังกะยามันไม่ได้สองสองเบิ้ล
อืม
ถ้าพอไผได้สองเบิ้ลแสดงว่าโซ่เขาดี
ครับผม
นั่นล่ะมันก็เบิ่งช่วงเจ้าของนำว่าช่วงนี้ดวงเขาเป็นจังไดนะมันพอเล่นบ่ถ้าน้อยมันเข้าปั๊บนี่ถ้าได้แล้วนี่เขามีกำไรแล้วเขาจะไปเล่นต่อสินะ
ครับผมแม่นพ่อ
เออมันต้องเอามันต้องเล่นเอาเด้เขาบ่เล่นเสียเนาะ
แม่นถูกต้องพ่อ
เออนั่นแหละเขาต้องพิจารณาเบิ่งว่าเขาเล่นจังไดมันจังสิได้เงินเขา
แม่น
บายน้อยมันเข้าอยู่เลขวิ่งเห็นเขาเท่าละสามสี่ข้านบนเลขวิ่งน่ะ
แม่นบ่พ่อ
เออมันมันบ่หยุดเป็นเรื่องสมาธิข้านแรกผลฮอดข้านสุดท้ายมา
ครับ
เรียกลูดเรียกวิ่งนั่นมาเรียกจับกูลางเทื่อมันก็มาสองลางเทื่อก็มาหนึ่งแหละแต่มันนะ
ครับผม
อืมมาลางเทื่อมันมาก็ไหวว่ามันยึดเกาะผู้เดียวเบิดเนี่ย
อืมครับ
ยามมันเข้านี่มันก็อยู่กับจังหวะนะ
ครับผม
นั่นแหละพิจารณาเอาเบิ่งกับพิจารณาเอาอ้าวไปก็ไปที่ฮานอย
เลขห้าน้อยพ่อ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูดสี่กับเก้า
วิ่งรูดสี่แล้วก็เก้า
แมนสี่อ่ะจับคู่สี่เด้อ
ครับพ่อ
สี่สองสี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
สี่สองสี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
เก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ด
เอ้นั่นแหละมือนี้มันได้แปดคู่ ลางเทื่อมันก็ได้หกคู่ก็แล้วแต่มันน่ะนะแล้วแต่มันมา
ครับพ่อครับ
ถ้ามันมาเลขขี้ขี้คู่จังซี่มันก็ได้แปด
ครับ
ถ้ามันมาคู่คู่ขี้ขี้มันก็ได้แค่หก
โอ้ครับผม
จังซี่นะ มันก็ เดี๋ยวแต่วันนี้มันได้มันมา ขี้คู่ มันก็ได้แปดคู่กับแปดคู่กับ มันก็สิพอดีว่าขันมากก็ได้มันก็หลายข้างอยู่สี่คู่สี่ข้างก็สิแปดคู่เอามันก็มันถืออยู่แล้วล่ะ
แม่นบ่พ่อ
เออ
<laughs>
ท่านเดียว นั่นแหละส่วนมากนี่ให้เน้นอ่าเน้นนั่นปกติก็ วี ไอ พี
ครับ
นี่ล่ะมันสิลงนี่ล่ะถ้าลงไปปกติก็ วี ไอ พี นี่มันก็ มันเข้าคู่หนึ่งเข้าคู่หนึ่งสองคู่มันก็ได้กำไรเลยเด้
อืมแม่นครับผม
ยังบอกมันจอกมันจอกล่างหรือออกบนยังกะยามันในในสี่คู่นี่มันจะ
ครับผม
มันก็ต้องมีคู่หนึ่งนะ
อืมครับ
มันเบสัน เพราะว่าเลขเลขห้าน้อยเลขวิ่งบ่เคยบิดบักไล่บัก สองสามร้อยมือมาอะไรก็ยังบ่เคยเคยหลุดอยู่
บู๊ย <laughs> ของแท้ตัวนี้พ่อ
ลำเทือบานี่ เลขห้าน้อยแจกไปมือนี่สามารถสิไปเล่นมืออื่นได้
อืม
อืมแต่พอดีมันก็ไปคบกันพอดีบาทก็พอดีวันจันทร์มันบ่วันข้านเฮาสุดนี่ล่ะไปเล่นนี่
โอ้ครับผม
พอวันพุธเฮาจึงเปลี่ยนใหม่เขาจะบอก
โอ้ครับครับ
อืมเปลี่ยนซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพ่อ
บ่ต้องเอาทุกมื้อดอก ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเฮ็ดตามเบิ่ง
เออนั่นล่ะก็ลองเบิ่งลองลองทดสอบเบิ่ง
ครับ
นั่นล่ะว่ามันสิเป็นคือควบพ่อว่าบ่ถ้ามื้อนี่มันมาคู่หนึงหรือสองคู่นี่ บานมือมืออื่นนี่มันสิมาหลายกว่าเก่าเด้
ครับผม
นั่นน่ะฮานอยมันเป็นจังซั่นเพราะว่ามันคุ้ม มันเลขหลายข้านเนาะ
ครับ
มันจะเป็นสิไปเฮ็ดทุกมื้อดอกเด้ฮานอยน่ะ
อืมครับผม
อืม มันเป็นเลขที่ว่า เลขเขา อันลั่นคอมเอาเนาะก็แล้วแต่ลางมือเขาก็ลั่นหนีคือกัน
ครับ
เออมันเขากดหนีมากับหมดได้แล้วเนี่ยยามมื้อใดเขาจะเอาเงินเขากดหนี แต่มื้อใดเขาจะเอาได้เขาก็เขาก็ปล่อยตามธรรมชาติเขาก็ได้นะ
ครับผม
<laughs> บ่ยาก เอาไปเลขเลขที่บ้านเนี่ย
เลขผีบ้าพ่อเลขผีบ้าป้าเพิ่นบ่
แมน
อ้าว
ศูนย์สองสองสี่สี่ศูนย์
ศูนย์สองศูนย์สี่ สี่ศูนย์
บ่แมนศูนย์สองสองสี่สี่ศูนย์
โอ้ โอ้สองสี่
เออ กับสี่ศูนย์
ครับผมสี่ศูนย์แหละพ่อ
นะ เออนี่สามคู่นี่บ่ต้องไปจับหมุนบ่จะบอก
ตรงๆเลยบ่พ่อ
เออซื้อไปตามนี่เลย
อืม
คันมันมามันก็มาคันสมมุติว่าออกสองศูนย์มันก็ออกศูนย์สองตรงๆสินะ
ครับผม
คันมาสองสี่มันก็มาสองสี่ตรงๆสินะเข้าใจบ่
ครับ
คันสี่ศูนย์กับสี่ศูนย์ตรงๆนี่มันมันมันจะบ่ค่อยกลับนะ
โอ้ครับผม
เออถ้ามันมาหกตัวระวังดีๆมันจะมาหกตัวลาดฟาดเรียงกันเลยเด้
โอ้รางวัลที่หนึ่งลาวตัวนี้พ่อ
บ่อยบ่ว่าเนาะ
อืมเที่ยวเงินไปเก็บไว้ใส่นอกบัดนี้
มันเคยมาอยู่ มันเคยมาอยู่
อืมครับผม
อืม นั่นแหละเหตุเบิ่งมันเคยมาอยู่แต่โดนมาเทื่อนึงมันวนมาอยู่เรื่อย
ครับ
แต่ว่าคู่หนึ่งคู่ไหนที่มาอยู่แล้วนะลังเทื่อ
ครับผม
เห็นไหมเอาบ่ต้องไปไปกลับไปเกิดมันดอกซื้อตามนี่โลกไปอยากเล่นก็เล่นตามคู่ไปโหลดนะบ่ต้องกลับนี่นะ
ครับ
เออนั่นแหละไปมัก ไปคิดว่าเอ๊ะมื้อนี้เลขตัวเก่ามันสิยังตัวใดเนาะอ่ามันยังเลขสี่ มันคันมันเลขศูนย์มันยังมันก็สิเข้าเบิดทุกตัวได้ดิเนาะ
แมนพ่อ
โอ้มันติดเลขเก่าบ่ได้หั่นน่ะ
อืม
อืมติดศูนย์ติดสี่เห็นบ่
ครับ
เออหั่นแหละมันก็เท่านั้นแหละสิมีหยัง อ่ามันนี่ดอกมันแรงเป็นตะเด่นได้ดอก
ผมมาคืออยู่ส่งคืออยู่พ่อนี่ละมันสิเขาเลขเด่นพ่อนี่ละ
เออมันมาเลขเด่นมันก็มาแต่นี่มันเข้าแต่เลขวิ่งบุญนำโชค
อืม
เลขวิ่งมันบ่พลาดมันก็เข้าอยู่เก่ามันก็มาอยู่แต่มันจับจับคูณบ่มาไง
มันสิมามือนี่ละผมเบิ่งละ
เออให้มันมาแน่
<laughs>
เป็นไงซุมื้อสบายดีเนาะ
กาครับพ่อสำบายดีเรื่อยๆพ่อ
เออเออนั่นล่ะ อยากได้ยินคำนี้ล่ะ
กา
ยังบ่เห็นหน้าจักเทื่อเห็นตั้งแต่ออก
ครับผม
อันเจี๊ยบก็เห็นอยู่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ดอก
ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนั่นละพ่อ
แต่ก็บ่ได้ เออบ่ได้สัมภาษณ์กันมาโดนแล้วก็เลยว่าโอ้มื้อนี้ผู้บ่าวแนวมาตัวนี้วะ
จักหน่อยสัมภาษณ์พ่อแล้วนี่สิสิไปเกี่ยวเขาดินี่
เกี่ยวจังไดบาดนี้ยังคือสิได้เกี่ยวข้าวยามยาว
เอากะคันฮอดยามเกี่ยวแล้วเขาพากันเกี่ยวหลายคนก็เลยว่าสิชิงเกี่ยวก่อนสันดิมันค่อยบ่ พร้อมผู้อื่นสันดิ
เฮ็ดแจกหมู่อีกแล้ว
มันนั่นละมันค่อยบ่คือไผ
บ่บ่พอหมู่มันบ่ได้แชร์เขา
ครับ
ฮะ
มันมันค่อยบ่คือไผพ่อ
เขาบ่ได้ทันได้แชร์แล้วบ่ได้นี่
ยังบ่แก่แล้วพ่อเกี่ยวไว้ก่อนสันดิ
โอ้ เนี่ยเทคนิคแบบใดอีกหน่อยเนาะ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นหมู่พะนำแนวแล้วเด้ เอาโอเคมีสำนันละ
เอาพ่ออันพระอันรถพามาบ่มีบ่มื้อนี้
มื้อนี้รถพามาขั้นใดล่ะรถพามาปึ๊บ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  โอ้ยนี่เด้เดี๋ยวนี่นี่ป้ายท้ายอยู่บ่ดิ
มีบ่พ่อ
โอ้ยมันคือมาตรงเลยครับแกล่ะ
ตัวใดล่ะพ่อ
เจ็ดแปดสาม
อืม เจ็ดแปดสาม
เออ เจ็ดแปดสาม
โอ้มันตรงเลขเด่นเลยตัวนี้
แม่นแล้วน่ะตรงหอดจับคู่คนเนี่ย
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ด แปดสามสามแปดเห็นบ่
ครับ
วาย บ่สิได้เงินอยู่บ่ล่ะมื้อแลงอีดีเด้
อืมบ่แม่นสิเป็นสามตัวนี้รถบ่นี่
เอา อ่าแล้วแต่ดวงดอก
ครับพ่อ
บ่ได้การันตีดอกว่ามันสิออกให้เป็นแนวทางซื่อๆเออพิจารณาเบิ่ง
ครับพ่อ
เอฟ ซี ก็ได้บ่เป็นว่าสิให้ไปจะได้หัวสากใส่ลวดบ่ได้ได้หัวแตกนี่
ครับผม
อืมพิจารณาเบิ่งให้มันคักๆอย่าสิไปนี่หลายฟังเบิ่งเบิ่งได้หลายอาจารย์เบิ่งได้หลายสำนักใส่กัน
ครับ
มันเป็นแต่เล่นหรือบ่เป็นแต่เล่นเนี่ยพิจารณาเบิ่ง อ้าวท้ายนี่ขอให้พรให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยมื้อแลง
ครับพ่อ
ให้ ได้เงินซื้อหมูกระทะเด้ออย่าสิไปกินหลายปลาทูนะมันสิเป็นข้อพอก
<laughs>
อ้าวสาธุรวยๆ
ครับพ่อขอบคุณครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ